Lay.
<laughs> Yeah.
That is incredible. I mean, seriously, I, I mean, you guys have great chips, obviously. What's your best advice to anybody out there that's trying to build a company into a company like Frito-Lay?
Wow. Well, sky's the limit. I mean, you can do anything. Frito-Lay started with one man, Herman Lay,
Yeah.
right, selling potato chips out of a truck. Hustled, worked hard, did it the right way, took care of his customers, took care of his employees, and the next thing you know, it's a multi-billion dollar business.
Right.
Yeah, in today's environment, you gotta, one, understand your consumer, who's buying your product better than anybody else. Technology is the way to make sure that you stay on top of consumer trends and you understand what consumers want. Being consumer obsessed is, I think, the most important thing.
Now, what was the biggest driving factor of your success that enabled you to become a C E O of a multi-billion dollar company?
Hey, preparation uh, and a little bit of luck, man. Right place, right time, doing it the right way, uh, being authentic, treating people like you want to be treated. I mean, it really is. You got to be smart. Everybody's got to be smart. You got to want to hustle, right? You gotta you got to want to work harder than the next guy, but you can do all that and be a jerk and be failed.
That's the C E O of Frito.
อ่าครับเพื่อนๆผมให้ดูช่องนะครับ School of Hard Knocks นะอ่านะครับช่องนี้เป็นช่องที่เออผมก็เพิ่งติดตามได้มาพักหนึ่งนะครับได้ไม่นานเนาะอ่าเดี๋ยวขอกด Subscribe หน่อยนะครับก็เป็นช่องที่เกิดจากเด็กหนุ่มคนนี้นะครับอ่าที่เขาทำการสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์อ่าคนที่รวยจริงๆนะครับแล้วก็ช่องเขาเนี่ยเอ่อเหมือนกับเริ่มต้นได้ไม่กี่ปีนะครับแล้วก็ทำไปทำมาเนี่ยจนเขากลายเป็นเป็นเศรษฐีซะเองนะ <laughs> ทำจนเป็นเศรษฐีซะเองนะครับก็อ่า School of Hard Knocks เนี่ยก็หมายความว่าเขาไปเขาใช้อาศัยความกล้าเด็กหนุ่มคนนี้นะครับอาศัยความกล้าเนี่ยไปสัมภาษณ์เศรษฐีนะครับจากประสบการณ์จริงเลยนะว่าทำไมเขาถึงรวยด้วยคำถามง่ายๆนะว่าเออคุณทำอะไรเหรอคุณถึงรวยนะครับก็ตอนตอนช่องนี้ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์แบบนี้ก็จะแบบเหมือนประมาณว่าเอ่อมาแนะนำมาอะไรเงี้ยว่าวิธีรวยทำยังไงอะไรเงี้ยแต่พอพอเขานึกขึ้นมาได้ว่าเออการทำแบบเนี้ยเขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะแล้วเขาก็จะมามาสอนคนอื่นอะไรเงี้ยมันมันก็ดูแปลกๆเนาะ <coughs> คือตัวเขาเองไม่ได้ประสบความสำเร็จจริงนะเขาก็เลยไปสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จมาออกรายการจะดีกว่านะแล้วการที่เขาได้ไปสัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จเยอะๆนะเขาเจอคนเยอะเลยนะครับถ้าดูในช่องเขาเนี่ยทั้งเป็นแบบ billionaire เลยนะไม่ใช่ millionaire นะอ่านะครับมี rich richest woman in the world อะไรต่างๆนะแล้วก็เจอคนดังๆเยอะนะครับเคยเจออ่าทอมครูซก็เคยนะชาวอาหรับก็มีนะครับเจอ billionaire หลายท่านนะครับของอเมริกานะมันก็เลยทำให้อ่ เขาสัมภาษณ์เนี่ย น่าจะเป็นหลักหลายร้อยคนนะครับ อาจจะเกือบพันคนเนี่ย ก็ทำให้เขา เริ่มมี connection กับเศรษฐีบางคนนะ ที่รู้สึกว่าเออคนนี้ เขาเป็นคนหนุ่มนะที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็เริ่มเริ่มมี connection นะครับ แล้วเขาก็เลยได้ได้ connection มาแบบ อย่างคาดไม่ถึง ไม่รู้เมืองไทยเราจะทำแบบนี้ได้ป่ะนะ <laughs> ก็คือ เราไปสัมภาษณ์คนรวยๆ แบบเดินเข้าไปสัมภาษณ์เขาดื้อๆอย่างเงี้ยเขาจะยอมให้เราสัมภาษณ์ไหมนี่เราก็ไม่ไม่รู้นะ <coughs> แต่ว่าอันเนี้ย ด้วยอาศัยความกล้าของเขานะ ก็ทำให้เขาไป ไปสัมภาษณ์ได้ไปเจอคน หลายคนนะครับ แล้วก็ทำให้ คล้ายๆว่า ตัวเขาเองเนี่ยมี connection แบบไม่รู้ตัวนะ มี connection ดีๆแบบไม่รู้ตัวนะ อ่าแล้วก็เขาก็มาต่อยอดเป็นธุรกิจนะครับ คราวนี้เขาก็เริ่มทำธุรกิจ นะครับ ยอด Subscriber ก็ขึ้นเป็นหลักล้านนะครับ อ่าแล้วก็เริ่มทำธุรกิจต่างๆ ที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับการ training การอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็ทำให้ยอดขายยอดยอด ยอดเงินที่เขาได้รับเนี่ยต่อปีเนี่ย ต้องเรียกว่าเป็นหลักล้านดอลลาร์นะ <laughs> ในปัจจุบันนะครับ จากการที่จุดเริ่มต้นของเด็กหนุ่มคนนี้นะ เริ่มต้นจากการออกไปสัมภาษณ์ผู้คนนะครับ แรกๆเลยก็รู้สึกว่าเขาจะสัมภาษณ์ผู้คนตามท้องถนนธรรมดาเนาะแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายมาสัมภาษณ์ เศรษฐีนะครับ โดยที่ว่า ตาม ท้องถนนอเมริกาเนี่ยบางทีอาจจะมีเศรษฐี ขับรถสปอร์ตรถอะไรมาจอดเขาก็เดินเข้าไปสัมภาษณ์เลยเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ กล้านะครับกล้าแล้วก็แปลกใหม่แล้วก็ทำให้เกิด เรื่องราวต่างมากมายกับตัวเขานะแล้วก็ในที่สุดเขาก็สามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีเนาะ ผมก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อได้แรงบันดาลใจนะคือผมมีความรู้สึกว่า เยาวชนไทยอ่ะ เหมือนกับอาจจะ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะที่ว่ามอง มองมองโลกมองประเทศไทยว่าไปต่อนะแต่ก็มีหลายคนเนี่ยที่มองว่า ประเทศไทยบ้านเราเนี่ย อ่ามันเหมือนไม่มีอนาคตนะอาจจะฟังกูรู ที่ เขาอาจจะมีอายุแล้วสูงอายุแล้วแล้วเขาก็ จริงๆเขาก็ไม่ได้พูดผิดนะเขาก็พูดถูกแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างนะที่มันจะไม่มีอนาคตเลยนะ นะผมเชื่อว่าถ้าเรายังมองเห็นทางเห็นแสงสว่างเนี่ย ยังไงก็มีทางไปนะ นะครับมันยังเด็กคนเนี้ยที่เขาสามารถที่จะ สร้างช่อง School of Hard Knocks ขึ้นมานะ แล้วก็ สามารถที่จะสร้างรายได้จริงๆให้กับตัวเองนะครับ นะสังเกตเขาจะมีโลโก้นะ <laughs> โลโก้สวยๆนะ แล้วก็มีความกล้าแล้วก็มีไมค์แค่ตัวเดียว กับ ผมว่าแรกๆก็อาจโทรศัพท์มือถือด้วยซ้ำนะ มีความกล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับ ผู้คนต่างๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์จากผู้คนต่างๆมาทำให้ เขาได้เรียนรู้ หมายความว่าเรียนรู้สิ่งที่มันไม่ได้อยู่ในตำรานะ เรียนรู้จากเรื่องจริง เยาวชนไทย นะครับ อย่ายออย่าอย่าท้อแท้ <laughs> นะ อย่ายอมแพ้ง่ายๆ เวลามีใครมา มามาว่าเรามาตำหนิเราเนี่ย ให้มองว่า เขาเป็นกระจกสะท้อนตัวเรานะ ว่าเราจะสามารถพัฒนาไปอย่างที่ เขาพูดได้ไหม ถ้าเขาพูดออกมาเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่จริงเราไม่จำเป็นต้องสนใจก็ได้นะ อาจจะให้ให้เกียรติเขาให้ความเคารพเขาเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ แต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องสนใจก็ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่จริงนะ เราก็ต้องพิจารณาว่าเราปรับปรุงแก้ไขได้ไหม ถ้าเราปรับปรุงแก้ไขได้แล้วมันดีกับเราเนี่ยทำไมเราจะไม่ทำอะครับใช่ไหมเราเราลดอคติลงนะ ลดอีโก้ลงแล้วเราก็ลองปรับเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยยังมีอนาคตอีกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Data Center เกี่ยวกับ Hub อี วี มีต่างประเทศมาลงทุนบ้านเราเยอะแยะนะครับ อย่าไปฟังกูรูที่อาจจะ มองโลกในแง่ลบนะครับ หรือว่าช่องที่ ไม่ได้มองโลกในแง่ดีกับประเทศไทย นะ อาจจะแบบเป็นมุมมองส่วนตัวนะ เราก็ต้องเข้าใจว่าเป็นมุมมองส่วนตัว เขาก็พูดในมุมมองส่วนตัวของเขา ถ้าประเทศไทยไม่มีอนาคตเนี่ย เราจะอยู่กันยังไง นะ เป็นคำถามนะ เราจะอยู่กันยังไงนะครับ เราจะอยู่กันยังไงเนาะ เออ แต่ถ้าทุกคนคิดว่าประเทศไทยมีความเชื่อมั่นมีอนาคตช่วยๆกัน ตอนนี้เราก็เร่งปราบสแกมเมอร์กันเนาะ อ่า เว็บพนันอะไรต่างๆ เราอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะ ถ้าไม่มีคนเล่นเว็บพนันก็อยู่ไม่ได้ นะครับ ถ้าเรามีความรู้สแกมเมอร์ก็ทำอะไรเรายาก แล้วก็ถ้า เรามีพลังใจที่ดีผมเชื่อว่าเราก็สามารถขับเคลื่อนประเทศได้ เรา ช่วยกันนำเสนอในมุมมองที่ขับเคลื่อนประเทศไทยดีกว่าเนาะ อันนี้แม้จะเป็น ยูทูบเบอร์จากต่างประเทศ แต่ว่าผมว่าสามารถเปลี่ยนหลักคิดมาเป็น คนไทยได้ ประเทศไทยได้เนาะ ผมยังเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นในประเทศไทย เชื่อมั่นในพลังของเยาวชน พลังของเด็กรุ่นใหม่นะครับ ผมยังเชื่อมั่นอยู่เนาะ แล้วก็ จริงๆ อ่า ลองดูนะว่ามีอะไรที่สามารถทำธุรกิจใหม่ๆได้นะ ถ้าบางคนก็อาจจะยังไม่อยากเป็นพนักงาน แต่ว่า ทางที่ลัดที่สุดสำหรับผมก็คือการเป็นพนักงานกินเงินเดือน ไปเรียนรู้ แต่ว่าเราไม่ได้ไป รีบไปใช้ชีวิตนะ ถ้าคนที่ใช้ชีวิตมันก็จะต้องซื้อของต้อง ฟุ่มเฟือยนะ แต่ว่าถ้าคนที่ไปเรียนรู้เนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวความรู้มาเป็น มาเป็นทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ สามารถที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้เนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ สวัสดีครับ